สวัสดีค่ะ พบกับแม่แอ้ว จากช่อง jolly roger farm พาชมวัวค่ะวันนี้ ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มพ่อทำและแม่อดนะคะ
นางอันนั้นนี่เป็นข้างหนากินหนากิน นางอัน หงแม่ยายยางมาพี่ ยายมาเรื่อยๆพอมันบ่ก่อนขอที่นั่งหงมันยำ มันยำมันหนากินคักถ้าใส่คนอื่นอยากนำ
นี่เป็นน้ำตาล กากน้ำตาล
มันยังมีข้อมีข้อมีใหญ่
นางหง
หงที่แรกไปเบิ่ง ที่แรกได้ไปเรื่อยๆแล้วกินข้าวมีใหญ่ บ่คือไผ
บ่หยัง อ้าโถฟางคือใส่หลายคัก
เอาหล่นโซเบียปากง่ายเจ้าบ่รู้จักสิเจ้าต้องเขียนลงเลยหล่นโซเบียปากวาง
ล้นซบเลียปากเลยก็สิเอาชื่อนี้เลย
เออ เอาซื้อนี่เลยป้ามหล่นโซเบียปากวางสิ หลายอย่าง กองถ่วมกองถ่วมทีบถ่วมแดนนี่แม่พี่เลี้ยงเฮ็ดจัดให้เนาะหุ่นไปเบิ่งหุ่นผู้ที่แรกนั่งหงทายไปเรื่อยๆ
ยายคันนมส่งให้เด็กน้อยงัวน้อย น้ำ1 ลิตรนี่ใส่นมจักถ้วยตวง
น้ำ1 ลิตรประมาณน้ำขวดโคกเหรอ
โลหนึ่งเนาะน้ำโลหนึ่งบ่
พอถ้าน้ำ1 ลิตรมันสิประมาณเท่าไหร่
1 กิโล
1 กิโล1 กิโล
ใส่นมจักถ้วยจัก
ใส่นมโจก
ขันจักโจก
ใส่นมโจกโจกพูน
โจกเดียวหนึ่งติ
โจกพูนถ้าน้ำ1 ลิตร
นมงัวน้อยแหมงัวกินนมผงแหม
ประมาณ2 กิโลแล้วเนาะ
ไม่ใช่น้ำ1 ลิตรน่ะจะใส่นมเท่าไหร่ จะใส่นมผงกี่โจกกี่แก้ว เอาสามผลตี <laughs> เอาแม่นดักยายเอาประมาณ สมมติขันหนึ่งน่ะขันหนึ่งมันจะได้พ่อโลบ่นั่นน้ำ ขันที่ข่อยตักน่ะ เอาใส่โจกพูนโลด ขันที่เขาตักน้ำ
1 ลิตรน่ะ แต่ว่าจริงๆแล้ว
มันดีขางกระสอบมันดีอัตราส่วนในการผสม
ไม่ใช่การเลี้ยงปฏิบัติประจำ
การเลี้ยงจริงๆเนาะ
การเลี้ยงจริงๆจะไปใส่แบบนั้นมันกับเปียงตายตัวเนาะ
แบบเข้มเลยติแบบในที่เขาแนะนำ
แบบเขาเนี่ย เข้มแล้วก็เขาก็ไม่กินหลายเขาก็แนะนำให้กินอาหารน้ำ ให้กินอาหารเม็ดน้ำเจ้าก็ไปเบิ้งน้องตาหวานด้วยนั่นเขาก็แนะนำให้เรากิน
จะไป
นมเอามือละ2 กิโล
อ๋อจริงๆแล้ว คาบละ2 โล เสาแรงเนาะ
เย็น
ตัวเล็กทำละ2 กิโล
พ่อเดียวตายลงไปได้
นี่นะคะนี่
เออ
ที่ตักนมนะตวงนม
เออ
ขนาดนี้พอดีปากแก้ว เนาะ
เออ
แต่ถ้าเล็กกว่านี้ต้องพูน
เออเออถูกต้องทะเลก็มีของคุณ
โจกพูนแก้ว เนี่ย อันนี้เป็นบ่อนี่
เออเออนั่นแหละยาย
อันนี้คือพูนนะตักนมตักพูนแก้วนี้นะคะ
จ้านี่คือพูดถูกต้อง เออจะพอดีกับเด็ก
จะพอดีกับวัวเด็ก
น้ำก็อย่าเอาเกินนั่นเด้อเพราะว่าจะทำให้น้องทีไร ออกเพิ่น
น้ำก็อย่าให้เยอะเกิน
พูดเองอะไรอย่างเขา
บ่
<laughs> น้ำอย่าให้เยอะเดี๋ยวน้องวัวลูกวัวจะ
ที่เหลว
ท้องเสีย
ของเสีย
ให้อาหารสม่ำ
เพราะว่ามันเป็นการปรับสภาพก่อนเนาะ
ให้สม่ำเสมอให้ต้องเข้าตลอดบ่ให้มือหน่อยให้หลาย
เออ เออ
ให้สม่ำเสมอไม่ให้น้อยให้เยอะเกินพอดี
บ่แม่นให้คำเป่าทุกมื้อ
ให้พอดีทุกวัน
ให้คำเป่าตลอด
ปริมาตรเท่ากันเท่าเดิม
ทุกวันบ่แม่นมื้อใดอารมณ์ดีก็ให้น้อยให้หลายบ่ได้ชีวิตท้องเสีย
เดี๋ยวท้องเสีย ต้องระวังกับการให้นม
ระวังตอนเปลี่ยนนมนี่ล่ะยาย
ตอนเปลี่ยนนมต้องระวัง
ระวังตอนเปลี่ยนนมจากนมแม่นี่ล่ะ
นี่แหละเนี่ยขนาดโจกขนาดแก้วจะ ต่างกันเนาะ
น้องหงมันกินอร่อยอร่อยข่อยบ่อยากแหงว่าสิมาถ่ายวิดีโออยู่มันขาบฮะเฟี้ยงแล้วก็ยำแบบมีความสุขแม่ยายยำ
ไหนน้องหงแม่ดูน้องหงก่อน
ยำยางยางนี่บ่สนใจไผพี่ไปไว้หนาเล่าไปเบิ่งทางหนาเล่าอันนี้น้องปีใหม่นี่ น้องปีใหม่ค่ะน้องชื่อน้องปีใหม่
ปีใหม่เป็นพันธุ์ผส
เออ
มอะไรยาย
ปลามันว่าได้
บรามันเนาะ
ปลามัน
น้องปีใหม่เป็นวัวตัวเดียวในคอกที่ผสมบรามันเนาะไหนนี่ปะ
นั่นนี่นั่นหง
อ๋อแยกมาตัวเดียวเหรอ
น่าสิกินยังมีความสุขผู้เดียวเล่า
บ้าเต็มพุงแก้มอยู่
เออ
นี่เรายานข่อยตัว
จะไปไก่แล้วให้เราขาฟางให้เบิ่ง เราสิขาฟางคำใหญ่ๆแล้วก็จะเอาออกไปยำยางยางที่ข้างนอกอ่ะ เราสิยำโดนๆนี่ได้เราจึงสิยำเข้าไปได้
อืม
นั่นเห็นบ่เราสินว
อ๋อ
ดฟางซะก่อน
อ๋อ
สินวดฟางซะก่อน
อ๋อวิธีของเราบ่เหมือนผู้อื่นแต่
เออสินวดฟางซะก่อนบ่กล่าวเล่าเข้าไปเลยเด้อยาย บ่เล่าเข้าไปสินวดฟางซะก่อน
อ๋อนวดฟางก่อน ยำจั่วๆเต็มพุงแก้มเลยเนาะ
เออ
มันแวะไปดูน้องตาหวานก่อน
เออตาหวาน
น้องตาหวาน มาเยี่ยมน้องตาหวานได้เดือนเราเด็กนะยายนะ
ได้เดือนหนึ่งแล้ว
น้องตาหวาน1 เดือนแล้ว เออตาหวานพูดอะตัวใหญ่มาก
นี่ตาหวาน กำลังสิหัดให้กินอาหาร นี่ละอาหารเราเราบ่กินดอก
อ๋อ กำลังจะหัด
เออ
1 เดือนผ่านไปแล้วตาหวาน
เออ1 เดือนผ่านไปแล้วตาหวานนั่น
มีรอยจมูกดำ <laughs> รอยจมูกดำนี่เป็นรอยที่เกิดมานำ <laughs> จืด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 นี่ตาหวาน ตาหวานได้หัดกินอาหารแล้ว
เออ
1 เดือนเริ่มอาหารหัดแล้วเนี่ยค่ะ
หากินน้ำพร้อมน้ำพร้อม
หัดให้น้ำพร้อมนี่ น้ำเตรียมไว้ให้
อันที่อยู่ข้างกันนี่เล็กน้อย
เล็กน้อยอ๋อ
เออเป็นเพื่อนกัน
อันนี้ออกก้อนหรือหลัง
ออกก้อนตาหวาน
ออกก้อนตาหวานแต่ตาหวานตัวใหญ่กว่า
แต่ว่าตัวเล็ก เออแต่ว่าเราตัวเล็กนั่นคือเล็กน้อย
อ๋อตัวเล็กตามสรีระเลยซื้อเล็กน้อยก็หัดอาหารคือกัน
เออ หากินอาหารให้กันผุนอาหารเยอะแยะ
อาหารเต็ม <laughs> ล้นซบล้นปากเลยฟาร์มนี้
ไม่กินครับ เออฟาร์มนี่เอิ้นคนโซเบียป่ะ
ล้นซบเลียปาก
เออ เจ้าไปบ่ทายไปเบิ่งฟางเล็กน้อยสองหุ่นกองหุ่นไปเบิ่งทายไปให้คนเหลียใจ
ยายเจ้าคือเอาไว้หลายแท้
พี่เลี้ยงจัดให้ทายไป
ปา
คนโซเบียปาก
ดมาดูค่ะพี่น้อง
สมชื่อวะ
มาดูฟาร์มนี้เอาฟางให้วัว บ่อึดบ่อยากอีหลีตัวนี้พี่น้องเอ
เลี้ยงจัด้ให้บอกเข้าไป
ย พูดอะ กองทอพาราเลยพี่น้อง
พี่เลี้ยงจัดให้ยังไงเนาะ
พูดละ อ๋ออันนี้ใบบุญซื้อใบบุญเนาะพูดละคือได้หลายแท้ใบบุญ น้องใบบุญ
นี่ได้สมหวังยาย
น้องใบบุญคือได้หลายแท้นะยายพูดละ
สมหวัง สมหวังเขาจะออกแค่นี่
ปาดมันกินเหมิดบ่นี่
บ่
ห่วย
พี่เลี้ยงจัดให้นี่สมหวังเขาจะออกยาย
สมหวังคือใหญ่แข็งแรงคักแท้
สมหวังไงเป็นลูกห้วยแม่ใหญ่แม่เล่าตัวใหญ่ๆอีนางนั่น
ปา ดสมหวัง หัวตะออกคือยังใหญ่ซ้ำโตนั่นแล้ว
อีนางบิวติ๋วแม่ยายอีนางติ๋วยักษ์น่ะแม่เล่า
ติ้วยักษ์
ติ๋วยักษ์เป็นแม่สมหวัง
เออโตอย่าทำน้องเพิ่งเกิด นะสมหวังพนาแล้วซื้อ อ๋อสมหวังตัวเบลอเลยเนาะ
ทายมาหนูฟาง
โอ้ยสะอ่อนงัวเพิ่นเด้อพี่น้อง
เก็บไปเยอะก็เลยบอกเพิ่นเก็บไปเยอะก็เลยฮอดเวลาฟางใหม่จะมาแล้ว
มาเลยบ่เหมิด
เออ
เฮ็ดจังใดบัดนี้
ไม่หมดเอากันเอาฟางใหม่มาใส่เลยรอกินหลอดต่อไป
เอา
มันเก็บได้
เก็บได้โดนบ่
เป็นปี2 ปีถ้าไม่ถูกฝน
มันบ่เก่า
ไม่บ่เก่า
งัวก็กินปกติ
กินปกตินี่เด้ช่องที่เหลือจะปีกายกินไปหมดแล้ว
ฟางนี่เหลือแต่ตั้งแต่ปีกายเนาะ
เออนั่นล่ะ
อันนี้ค่ะเก็บไว้หน้าเก็บไว้หลาย
เก็บฟางแห้งไว้
เก็บให้เต็มโกดังนี่เนาะนี่ตัวโรงเรือนนี่
เออ รอบปีมัน
รอบปีเนี่ย
เลยครบแล้วเด้ฟางใหม่จะออก
เดี๋ยวฟางใหม่จะมาแล้วนะปีนี้ฟางใหม่กำลังจะมาแล้วเพราะว่าฤดูกาล
เราให้เพิ่นฟัง
เก็บเกี่ยวก็มาแล้ว ตาหวานไปก่อนนะตาหวาน ไปบอกตาหวานก่อน ไปก่อนนะจ้าน้องตาหวานได้เดือนหนึ่งแล้วน้องตาหวาน ไอ้ยะ ไอ้ยไอ้ไอ้โอ้ยตัวอ้วนกลมเลยเนาะตาหวานเนาะพุทโธอย่า โทอย่าทำน้อง เกิดที่หลังโทนะเนี่ย นี่ เอา นี่อาหารของ นี่หัดใหม่ก็จะมีอย่างนี้นะคะผู้ชม นี่ค่ะแม่แอลเอาให้ดูนะคะ เขาอยากกินจากมือเราอ่ะแม่อ่ะ ให้กินกิน หัดอาหารใหม่นะคะ1 เดือนเริ่มหัดแล้วค่ะ แต่นมก็ยังให้อยู่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม นะคะ การกดติดตามนะคะ กด Subscribe ให้แม่แอ้วนะคะ วันนี้มาเยี่ยมชมฟาร์มแม่อดนะคะพ่อทำ นะคะ นี่น้องตาหวานนะคะ เคยลงคลิปไว้แล้วนะคะ วันที่เขาเกิดเนาะตอนที่หัดนมเนาะ ครบเดือนแล้วนะคะ พามาเยี่ยมตาหวานอัปเดตนะคะ เนี่ยเริ่มหัดนี่อีกลูก เริ่มหัดให้กินอาหารเม็ดแล้วนะคะ เนี่ยเพราะว่าครบเดือนแล้วนะคะ เนี่ยอาหารเม็ด ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ มีคอมเมนต์หรืออยากสอบถามแลกเปลี่ยนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ฟาร์มนี้เขามีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีแล้วนะคะ มีคำตอบให้แน่นอนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปถัดไปค่ะ